สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้หญิงจะพามาเก็บผักหวานไปแกงเด้อค่ะ ผักหวานนี่ก็เป็นสวนของเฮาเองนะคะ มาค่ะ ไปเบิ่งค่ะ มาแล้ว นี่ค่ะท่านผู้ชม หลายหลายต้นนี่ เดี๋ยวเฮาจะเก็บผักหวานไปแกงเนาะค่ะ งาม ป๊าด งามคักงามแน่พุ้นน่ะ งามคักงามคักพุ้นน่ะ พี้ พี้ เฮาเก็บได้แล้วพุ้นน่ะ อ่อนๆ ยอดอ่อนๆ ทั้งนั้นเลย เบิ่งพุ้นน่ะ นี่ มื้อนี้สิพาไปแกงแซ่บๆ เลย แกงผักหวาน สิใส่เห็ด สิใส่ไข่มดแดงพร้อม ค่ะ มื้อนี้หญิงจะลงครัวเองเด้อค่ะ ต้นนี้ก็งาม ป๊าด งามคัก อีกอาทิตย์หนึ่งจั่งมาเก็บอีกเนาะ ได้ยอดงาม เพีย พุ้นน่ะ ไปแกงกัน วัตถุดิบเฮาก็พร้อมแล้วเด้อ ก็จะมีเห็ดบดเนาะค่ะ เห็ดบด มีผักหวาน ผักหวานจากสวนเฮาเลย ไข่มดแดง ว้าว ตรงๆ เลย แล้วก็มีผักอีตู่ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เฮาตำค่ะ ตะไคร้ หอมแดง อันนี้เครื่องปรุง อันนี้เฮาสิใส่น้ำยานางเด้อค่ะ น้ำยานาง เฮาก็คั้นเรียบร้อยแล้ว มาค่ะ มาเฮ็ดแกงเห็ด ต้ม ไป อันดับแรกนะคะ ใส่ลงไป น้ำยานางของเฮา แล้วก็ใส่เครื่องที่เฮาตำมานะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่เห็ดลงไป ปลาแดก ใส่ลงไปเลย ตามความชอบของเฮานี่ล่ะ เกลือลงจักหน่อย สิได้นัวๆ ขาดบ่ได้เลย ผงนัว นัว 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 สองช้อน ปรุงรสนิดนึง ใส่ข้าวคั่วเพิ่มความหอม คนนิดนึง แทนข้าวเบือนะคะ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็คนดูๆ เด้อ บ่ซั้นมันสิติดหม้อ ผักหวานค่ะ ไปเลย นี่ เสร็จแล้ว ไข่มดแดง ลงไปเลย บ่ต้องคนหลายนะคะ ผักอีตู่ลงไป เอาขึ้นเลยไปทีนี้ โอ้ ลืมซิม เสร็จแล้วเราก็มาซิมเบิ่งนะคะ นี่ แซ่บ บ่ต้องปรุงเพิ่มเลย เยี่ยม พุ้นนะ ไป มาค่ะ ท่านผู้ชมมากินนำกันเด้อ โอ้ สดๆ ร้อนๆ เลยนะจ๊ะ แกงเห็ด ใส่ผักหวาน แล้วก็ใส่ไข่มดแดง มาซอย ซอย ซอย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ซิมกันเด้อ ซิมกัน อ้าย แซ่บ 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 ป๊าด แซ่บอีหลีเด้อ บ่ได้เว้าเล่นเด้อนี่ เบิ่งเด้อ บ่ได้ย้องเจ้าของเด้อ มันแซ่บอีหลี ได้กินแต่ยามนี้เด้อ ไข่มดแดงนะ ครับ ใส่มือเด้อ กินคนเดียว โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนนิดนึง ผักหวานเนี่ย บ่ต้องเด็ดก้างมันออกเด้อ เพราะว่ามันอ่อน กินได้เบิดเลย เมนูสุขภาพ แกงเห็ด ผักหวาน มากินนำกันนะจ๊ะ มัก มักหลาย เมนูนี่ แซ่บๆ นำกันค่ะท่านผู้ชม มาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หญิงแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย